ไม่มีอะไรเลยสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ๊ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เจ๊ตุ่มก็จะพามา ชม ทุ่งนายามเย็นนะคะ พอดีฝนตกแล้วทีนี้ ชาวนาเขาก็เริ่มจะลงไร่ลงนากันแล้วนะคะ เจ๊ตุ่มก็จะมาเอาวัวเข้าคอก ไม่เห็นไม่เห็นลูกด้านนี้ต้องมาด้านนี้ถึงจะเห็นเนี่ย ไฮ ไฮดิไฮ สวัสดีด้วย สวัสดีค่ะ เออ หนูชื่อดิ หนูชื่อน้องใบหม่อนค่ะบอกไง
หนูค่ะชื่อน้องใบมันค่ะ
เออ น้องใบหม่อนเดี๋ยว จะไปกับยายตุ่มนะน้องยายหม่อน ยายตุ่มจะพาไปเอาวัว ไล่วัวเข้าคอกแล้ว ชมบรรยากาศยามเย็นนะคะ ยามเย็นที่บ้านเจ๊ตุ่ม มาด้านหลังยายนี่มาด้านหลังยายเนี่ยเออโอเคเนี่ยเห็นละเออดูตะวันตกดิน <laughs> เห็นแต่ฟันหลอไม่ต้องเงยหน้าขนาดนั้นก็เห็นอยู่ โอเค ตะวันตกดินนะคะ
เมื่อกี้มันได้จับ เป็ดจีนด้วย
เหรอตรุษจีนมาด้วยเหรอ เดี๋ยวเราไป ชมบรรยากาศยามเย็นนะคะ ยามเย็นที่บ้านเจ๊ตุ่มก็จะประมาณนี้นะคะ
แม่มันไม่ค่อยฟิตเหรอ
เดี๋ยว ฮะ
แม่มันไม่ค่อยฟิตเหรอ
เออมันไม่ค่อยฟิตหรอก เขากลับหน้ากล้องเขากลับกันยังไงฮะ
เห็นแม่มันตามลูกทุกวันเลย
กลับด้านนี้หรือเปล่า มันก็ไม่กลับเนาะ เอาไปยืนเลยยืนทีนี้ถ่ายด้านนี้แล้วไป เดี๋ยวเราไปไล่วัวกัน ไปไล่วัวกันนะ ไป มันวัวอยู่ด้านโน้น ชมทุ่งยามเย็นนะคะ บ้านเจ๊ตุ่มก็จะประมาณนี้
ไม่ได้ เขาได้แบบ
ตะวันก็เริ่มจะตกดินแล้วนะคะ ตะวันตกดิน ฮัลโหลหันหน้ามาหน่อยสิคะ ฮัลโหลดูตะวันตกดินกับน้องใบหม่อนค่ะ <laughs>
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปไล่มาแล้ว
ฮะไปไล่วัวเหรอ เดี๋ยววัวมันก็มา รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันก็มา ปล่อยให้มันกินเย็นสบายสบายก่อน เดี๋ยวจะเรียกวัวก่อนนะคะ วัวจะมาไหม อ่ะตะวันตกดินแล้ว
เย้เย้เย้
ฝั่งนู้นไม่เห็น กล้องมันอยู่ฝั่งนี้
แล้วหาฝ่ายงวนยังไง
เดี๋ยวจะถ่ายวัวแล้วทีเนี้ย เดี๋ยวเรียกวัวก่อนนะคะ เร็ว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 ข้ามละคอกเร็ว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  โพทองเร็ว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 โพทองคำละคอกแล้ว
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวจะ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
มาแล้วกำลังเดินมาแล้วเรียกแล้ว
มาเร็วมาเร็ว
คำละคอกแล้ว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 คำละคอกแล้ว
มา มา มามา
มาแล้วเดินมาแล้ว
เดินมาสองคู่คนนะ ไปขอความ
เจ๊ตุ่มขยายให้ดูแล้วนะคะ
ขอความ จะห้ามใกล้ จะห้ามใกล้งัวสุดใช่ไหมคะ ใกล้ๆ20 เมตรอะ
20 เมตร <laughs> ห้ามเข้าใกล้20 เมตร เดี๋ยววัวมันดีดเอา
ที่5 เมตรอะ
5 เมตรอะไรมันอยู่ใกล้ถ้า20 เมตรมันอยู่ไกล
เอา5เอาหมดล้านเลย นี่
ชมบรรยากาศนะคะ ทุ่งนายามเย็นค่ะ
เอาไปนู่น เดี๋ยว ขอบคุณ โอ้ขอบคุณขอบคุณ
แย่อะไรแย่รูปูเหรอ แย่รูปูใช่ไหม มีรูปูไหมน่ะ มีไหม ถ้าฝนตกอ่ะเราจะได้จับปูเยอะน้ำท่วมรูปู
อันนี้ลึกมาก
ลมก็เย็นสบายนะลมเย็นสบายลมมาอ่อนๆ
โอ้ลึกมาก เมื่อกี้มันถึง
บรรยากาศยามเย็นค่ะ ยามเย็นไล่วัวเข้าคอก บ้านเจ๊ตุ่มพารวยนะคะ
วันนี้พี่ไม่ได้เที่ยวของ ที่ ใส่อยู่อ่ะมันคือของสาร ที่พี่ใส่ผมอ่ะคือของค่ะ
อะไรนะ
ที่พี่ใส่อ่ะที่มันเป็นสีรุ้งมันคือของสาร
เหรอ
ว้าวเจอแล้ว เก็บหอยก่อนนะ
บรรยากาศยามเย็นนะคะ
กินไหมหอย
ตอนไล่วัวเข้าคอกกันค่ะ
เอาไหมหอย หอย หอย
วัวเดินเข้าคอกแล้วค่ะ วัวเดินเข้าคอกแล้ว
มือ มือ มือ
ไปไปไปไอเรียกก้านยาวไปไล่ก้านยาวมา
บ้านยาวไปไปไป บ้านยาว
อากาศยามเย็นนะคะ ท้องฟ้ายามเย็นด้วย ตะวันตกดินฝั่งนี้ตะวันตกดินค่ะ ตะวันแดง น้องใบหม่อนไปไล่วัวละไล่ก้านยาวละ <laughs> น้องใบหม่อนไล่วัวละ นะเดี๋ยวไป หางมันสวยเหรอ โอ้หางปีใหม่สวยเหรอ
อีกอันหนึ่งเล็กอีกอันหนึ่งใหญ่
เหรอ ไหนดูสิดู เหรอ
สวย
หางปีใหม่สวยเหรอ
ถูกเข้มน้ำตาลเลยอ่ะถูกเข้มกับน้ำตาลกับสีเหลือง
เหรอ หางปีใหม่สวยใช่ไหม
ไปทางนู้น
ไม่ให้มันไปด้านโน้นก็ได้เดี๋ยวเราจะไปไล่ด้านนี้กำลังกินน้ำอยู่
จ้ะเดี๋ยวยายไปได้ที่ไหนยายหนูละนี่นะ
ไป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  คอก บรรยากาศยามเย็นนะคะ ก็จะมาวัวเขาคอกแล้ว เดินเล่น มันชมบ้านหลังใหม่ สร้างบ้านน้องสาว ตะวันก็ตกดินแล้วครับพี่น้อง วัวเขาคอกแล้ว บรรยากาศยามเย็นนะคะ ชมบรรยากาศยามเย็น <laughs> โอ้ยหลานรักหลาย <laughs> รักใช่ไหมรักยายตุ่มเหรอฮะ <laughs> โอเค เลิศ <laughs> เฮ้ยทำเป็นเนาะ <coughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจ๊ตุ่มพารวยด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวงนะคะ คิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองก็ขอให้ได้ทองค่ะ เงินไหลกองทองไหลมาเต็มบ้านเต็มเรือนเต็มกระเป๋าทุกคนทุกท่านนะคะ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ